ครับ คลิปนี้จะมาบอกที่พี่น้องถามมาเนาะ
จ้ะ
คือว่าพี่น้องว่าลงกล้าอย่างไร คือเพาะเมล็ดแตงกวา
แม่น
ครับผม
จ้ะ
เมล็ดแตงกวาเพาะแบบใด คืองอกดีแท้
จ้ะ
ทางเฮาเพาะแบบใด เดี๋ยวจะมาบอกนะครับเนาะ
จ้ะ
นี่มาเบิ่งก่อน มาเบิ่งกล้าที่เฮาเพาะไว้ อันนี้ได้ 2 คืน
จ้ะ
ครับ ได้ 2 คืน เพาะ โอ้ ได้หลายสายพันธุ์เลยครับนี่เด้อ
รอบนี้ก็หก
หกหรือเจ็ดสายพันธุ์
หกสายพันธุ์
เอาเบิ่งพร้อมกันครับ
จ้ะ
งอกแล้ว ถ้าปล่อยไปหลายมื้อกว่านี้ก็อาจจะรากเขาจะยาวเด้อครับเด้อ
เฮาก็สิลงยากหน่อยก่อนเนาะ
แม่นครับ อันนี้คือได้ 2 คืน
จ้ะ
2 คืนเนี่ย ผมจะบอกแบบนี้ คือขั้นตอนแรกคือให้เตรียมเมล็ดมา
จ้ะ
แล้วก็ไปแช่น้ำไว้ก่อน
จ้ะ
แช่น้ำไว้ประมาณ 1 คืนก็ได้ 1 คืน คือจำง่ายๆเลยคือ 1 คืนแช่น้ำ
จ้ะ
แล้วก็นำออกมาตอนเช้า
จ้ะ
แล้วก็มาบ่มในกระดาษทิชชู่
จ้ะ
กระดาษทิชชู่แบบนี้เนี่ย
จ้ะ
เอาเมล็ดที่เขาแช่น้ำไว้บ่
แม่น
มาวางเรียงไว้แบบนี้
จ้ะ
มันก็จะง่าย
นี่
แล้วก็ฉีดน้ำโป๊กกี้ให้ไอ้
ให้มันชุ่มๆ
มันชุ่มๆ
จ้ะ
แค่นั้นแหละ บ่ต้องให้เปียกมากเด้อครับเด้อเพราะว่าเขาเปียกมาจากไอ้ที่เขาแช่แล้ว
จ้ะ แช่แล้ว
แม่น ตอนนี้ภาชนะยังพอไปอยู่เลย
จ้ะ กะละมังได้บ่อยกว่า
แม่น เขาอยู่ในที่มืดน่ะ ประมาณ 1 คืนน่ะ
แม่น จ้ะ
1 คืนคือแบบเขางอกแบบนี้เลย
จ้ะ
แต่ตัวใดบ่งอก พี่น้องก็บ่มมาอีกก็ได้อีกคืนนึง
จ้ะ
แม่นครับ พี่น้อง มื้อนี้ก็จะมาลงกล้าให้พี่น้องมื้อนั้น
แม่น เห็นพี่น้องถามมาหลายเนาะว่าลงแบบใด ส่ำใดเฮาถึงเอาลงกล่องได้ พี่น้องสิถามมาแบบนี้ ก็เลยจะมาเฮ็ดให้พี่น้องเบิ่ง
เดี๋ยวกี้ให้พี่น้องเบิ่งก่อนนี่ ประมาณนี้ครับ
จ้ะ
มือไก่ มือไก่
อันนี้บ่ยาวแฮงเด้อ
บ่ต้องยาวแฮงนะครับ ประมาณนี้กำลังพอดีเลยครับ
แม่น
คือ
เวลาเฮาลงมันสิได้ง่ายเนาะ
คืออย่างที่บอกแหละ คือบ่อยากให้เอาไว้ด้น เวลาเพาะ จ้ะ ให้มาสังเกตเรื่อยๆว่าถ้าครบ 2 คืนเนี่ยมาเบิ่งก่อน
จ้ะ
คือยังแบบนี้นี่คือผมมาเบิ่งก่อนว่า
จ้ะ
ครบ 2 คืนแล้วมาเปิดเบิ่งเขาก่อนว่าเขางอกบ่
จ้ะ จ้ะ
แค่นี้คือพอดีลงแล้ว คือสามารถนำลงได้เลยบ่ต้องรอแบบ
จ้ะ
3 คืน 4 คืน
จ้ะ
รากเขายาวเนาะ
ขนาดนั้นยาวแฮง
ยาวแฮง เวลาเสียบลงฟองน้ำยากครับ
จ้ะ
ยาก ตอนนี้เราจะเติมน้ำก่อน
จ้ะ เฮาก็สิมีฟองน้ำหน่อยก่อนเนาะ
มีถาดหนึ่งฟองน้ำ
เฮาสิเตรียมฟองน้ำ นวดน้ำให้มันอิ่ม
นวดน้ำ นวดน้ำ
จ้ะ คือตอนแรกๆมันก็สิขุ่นๆเนาะ วิธีนวดน้ำเฮาสินวดให้มันแบบใสๆหน่อยก่อนเนาะ
แม่นๆ
นี่ นวดบ่ยากเด้อค่ะ
ง่าย
จ้ะ แค่เฮ็ดให้มันใสๆก็พอ
มันมีฟองอากาศนี่ครับ
จ้ะ
มีฟองน้ำ เนี่ย เดี๋ยวละ
จ้ะ เห็นบ่ ใสติ่งหลิง แบบนี้ก็
ใครมีแหนบก็ใส่แหนบครับใครแบบมักแบบง่ายๆก็
จ้ะ มือน้อยๆ
มือน้อยกับมือน้อยๆก็หยิบเอา
ได้เนาะ
แม่นครับ
เพราะว่ามันบ่ยาวแฮง
เนี่ย
ขีบมา
ขีบมา
มันจะมีฮอยตัดหน่อยกว่า
เขาหนังก็จะมีรอยกรีดอยู่แล้ว
จ้ะ
แม่น
เขาก็ขี้แค่จังหน่อย แล้วก็ยัดลง นั่นล่ะค่ะ บ่แม่นเอาเม็ดมันลงเลยค่ะ เอาไอ้ที่หน่อมันออกมาหน่อยกว่าเนาะ
ประมาณนี้ นี่ไปเสียแล้วนี่ เนี่ย